คิลิยัน เอ็มบัปเป้ ศูนย์หน้า ปารีส แซงต์ แชร์กแมง ได้รับการยืนยันว่าจะย้ายสังกัดในซัมเมอร์นี้หลังฟาบริซิโอ โรมาโน นักข่าวชื่อดังรายงาน ผ่านโซเชียล หลังประธานเป้ แจ้งกับทางสโมสร เรียบร้อยแล้ว การตกเป็นข่าวของคีเลียน เอ็มบัปเป้ เกี่ยวกับการย้ายทีมจากปารีส แซงต์ แชร์กแมง และการปรับอัตราต่อรอง การย้ายทีมของเขาโดยสกายเบตนั้น เป็นเรื่องที่ดึงดูดความสนใจอย่างมากในโลกฟุตบอล เรอัล มาดริด ถูกมองว่าเป็นปลายทางที่น่าจะเป็นไปได้สำหรับเอ็มบัปเป้ โดยเฉพาะหลังจากที่เขายังไม่ได้ขยายสัญญากับทีม psg ซึ่งจะหมดลงในไม่ช้านี้ การที่เอ็มบัปเป้ยังคงโชว์ฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมให้กับ psg แม้จะมีข่าวลือการย้ายทีมล้อมรอบก็ช่วยยืนยันถึงความมุ่งมั่นและความเป็นมืออาชีพของเขา การสามารถยิงประตูและสร้างผลกระทบต่อเกมได้ในช่วงเวลาที่ไม่แน่นอน เช่นนี้ทำให้ค่าตัวของเขาในตลาดการโอนย้ายยังคงสูงอย่างไม่ต้องสงสัย การถูกโยงกับทีมดังของพรีเมียร์ลีกอย่างอาร์เซนอลและลิเวอร์พูลรวมถึงทีมในลีกซาอุดิอาระเบียยืนยันถึงความต้องการนักเตะระดับโลกอย่างเอ็มบัปเป้ แต่เรอัล มาดริดยังคงเป็นทีมที่มีโอกาสสูงที่สุดที่จะได้ตัวเขาไปร่วมทีม โดยเฉพาะหากพิจารณาจากความสนใจของเขาในอดีต และแนวโน้มการเจรจาที่อาจมีความเป็นไปได้